วัยรุ่นเข้าครัวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลา เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนครับหมูสามชั้นและน้ำปลา พริกไทย น้ำส้มสายชู น้ำมันหอย แป้งทอดกรอบ และที่ขาดไม่ได้น้ำมันพืช เรามาเริ่มกันเลย ล้างหมูสามชั้นให้สะอาดแล้วจิ้มที่หนังของมันจิ้มไปเลยจิ้มจิ้มจิ้ม ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำส้มเทลงในถ้วยแล้วเอาหนังหมูไปแช่กับน้ำส้ม แช่ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีไม่ต้องล้างออก มาที่ขั้นตอนหมัก ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นขยี้ไปเลยตามชอบ น้ำตาลเล็กน้อย และใส่น้ำมันหอยสักหนึ่งช้อนเพิ่มความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันให้มีขี้มือลงไปด้วย ขั้นตอนต่อไปโรยแป้งทอดกรอบไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นชุบแป้งทอดเอา ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันหนึ่งขวด แล้วรอให้ไฟร้อนกำลังดี ไฟร้อนแล้วใส่หมูสามชั้นได้เลย ทอดไปทอดมาให้มันเหลือง เหลืองเกือบไหม้แล้ว เอาเอาขึ้นได้ พักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเอาไปหั่นทานเลย ดูสิครับเพื่อนๆ พอหั่นแล้วเสียงกรุบกรอบมันเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเป็นยังไงบ้างครับ ลองไปทำทานดูนะครับ แล้วแชร์กันมาเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ